ถ่ายถ่ายด้านนอนอย่างนี้แหละจับจับดูพยายามให้มันได้หลาย ๆ หลายมุม
จุดเทียนก่อน ไปจุดธูป
มันจะดับแล้ว
มาจาก
มันเนียนตั้งทาละอละอีหลา
เธอทาเจียน
เออตั้งใจเจียแล้ว นี่นั่นกัน ทำบานตีนเป็นอย่างอันนี้ฉันเยโมนของโมนกระโอย ยาบางโมนโมกระโยโมนมาทั้งเลยนะ
ถือดีๆถ้าไปตั้งจับดีๆ
ตำรวจบอกมาจะทำคือแบบบาดจึง บาดจึงเป็นไง
ได้ไหมได้ไหม
โอ้
เดินไป
อืม
ไม่ร้องอาราตีนมันลวดนี่สุดยอดแล้ว อ๋อเอลด้านี่ แต่พ่อเขาเขาใส่ถุงเท้ากัน
ไม่หลดแทน ไม่รถหมดแทนตีน
แต่กินให้สบาย ใส่มา
เติมรวย
มัน
เติมรวย
អានោះបានតែទៅដុតទៅអុយរួចជីនោះមកណាក់នោះខាងមើលไปบนเราหลังเกิดมาเค เนี่ยถือบาปเดี๋ยวเขาช่วยទៅមកកម្មនោះទៅមានមានបាបទៅមានទៅ
ยังไม่ดับเหรอ
เออเออไม่เป็นไรหรอกดับไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเวลานี้เขาไปจุด
ต่อ
อ่ะเรายกอันนี้สูงสูงที่ไอ้ถ่ายให้เขาว่า เออมันไม่ไม่ถ่ายให้หลวงปู่ก็เดี๋ยว ทำไมไม่ถ่าย
បានចឹងបានបានចាំតាសុំសែងវាក៏ហត់ទៅទៅអេមានតា
สูงสูงถ่ายให้เขาใช้ถ่ายให้เดี๋ยวก็ไม่ได้ ยี่มอนกำลังรวดเจียนะ ตีนยี่มอนมันรวดเจียนะ
អាកូនគេទៅផ្ញើមកអុយប្រើក៏ប្រើសថ្ងៃទី
มันรวด เออนะ
តែមានរឿងនេះខ្ញុំទៅទៀតខ្លាចណាស់តែអូនមានលាយ៉ាទៅមើលគូឲ្យវាទៀត លេងកំដៅលេងថ្ងៃពលឺស្រូវ
បាន
នៅចៃ
លោកសា
អឺខ្ញុំក៏មិនដេញពីគាត់ដេញពីក៏មិនដេញទៅគ្នាទៅដូចជាលឺថាទៅ
តាំង
មិនតែទៀត
កាត់
ឡើងរឿងណា
ទៅ
មានទៅឆ្លងហ្នឹង
ពី
អឺ
សង្ឃោ
ទៅ
យ៉ាយ៉ាយកទៅសង្ឃសតិត
ទៅ ទៅ
ទីថា អារិ
អូ
សង្ឃ
ឃើញអើឃើញបែបអញអញថៃទៅអញថាទៅដាក់ទៀនហូបដាក់ទៀនវាផ្លាស់ដាក់ទៀនបកកុំកាត់តនឹងចុះទេខ្ញុំដេញនៅដេញទីជីរត់វាត្រូវលើខ្ញុំថាទៅអឺវាថាមិនដេញនៅដេញដូចផ្លាស់ដាក់ជើងទៅទៅ
នៅនៅ ទៅហើយទៅដាក់នេះហើយលោកថាទីនោះទៅទៀតគួរទៅ
នេះនេះក៏មិន
អេបានចូលនោះ បានអីចូលនោះហើយទៅ
គឺ ហើយ
ទៅត្រាក់ដក។